คุณผู้ชมคะและถ้าคุณผู้ชมอายุสัก 30-40 ปีเนี่ยอาจจะนึกสถานการณ์นี้ค่อนข้างยากนะคะเพราะอีก 10 ปีข้างหน้าเนี่ยค่ะเราก็จะเจอกับสังคมสูงวัยแบบสุดยอดจริงๆค่ะแต่ว่าล่าสุดก็มีนักวิชาการคนรุ่นใหม่นะคะที่พยายามคิดค้นนวัตกรรมเพื่อเตรียมดูแลผู้สูงอายุเป็นนวัตกรรมเพื่อรองรับสังคมสูงวัยในอนาคตค่ะ มีให้คุณผู้ชมได้ดูทีมหนึ่งนะคะที่ชนะเวทีการประกวดนโยบายและนวัตกรรมทางสังคมของคนรุ่นใหม่ในการพัฒนาระบบการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับสังคมสูงวัยของประเทศค่ะเป็นนักศึกษาแพทย์นะคะจาก2มหาวิทยาลัยค่ะก็คือคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลกับคณะแพทย์มสวร่วมกันคิดค้นแอปพลิเคชันยืมเครื่องมือแพทย์เพื่อผู้สูงอายุที่อยู่ในภาวะพึ่งพิง มีข้อมูลนะคะพบว่าในจำนวนของผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพิงเหล่านี้มีเพียงแค่ 2% เท่านั้นที่สามารถเข้าถึงเครื่องมือทางการแพทย์ได้ไม่ว่าจะเป็นเตียงลมยางการป้องกันแผลกดทับเครื่องออกซิเจนและเครื่องดูดเสลดซึ่งถ้าหากเราจะเตรียมความพร้อมในการสร้างระบบการดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคองที่บ้านผู้ป่วยก็จำเป็นต้องเข้าถึงเครื่องมือแพทย์เหล่านี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ก็คือจริงๆแล้วหลักๆก็คือในส่วนของภาวะพึ่งพิงเลยครับก็คือการป้องกันภาวะพึ่งพิงแล้วเนี่ยจริงๆคือแค่ถ้าสามารถเข้าถึงบริการสุขภาพหรือว่าอุปกรณ์การแพทย์ที่มีประสิทธิภาพก็จะลดตรงนี้ลงไปได้แต่ในปัจจุบันเนี่ยมีแค่ผู้สูงอายุแค่ 2% ที่สามารถที่จะเข้าถึงพวกนี้ได้ฮะ ก็เลยเป็นจุดที่คิดว่าถ้าสมมุติว่าเราเพิ่มการเข้าถึงและเพิ่มการหมุนเวียนก็จะทำให้กลุ่มที่ไม่สามารถเข้าถึงเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้น
นวัตกรรมที่คิดค้นโดยคนรุ่นใหม่หลายทีมเป็นที่สนใจของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและสำนักงานส่งเสริมสุขภาพแห่งชาติค่ะเพราะเห็นเหมือนกันนะคะว่าเป็นจุดอ่อนของระบบสาธารณสุขเวลานี้ซึ่งจะต้องมีการผลักดันเป็นนโยบายกันต่อไปด้วยค่ะ
คนรุ่นใหม่ได้มีโอกาสมารวมตัวกันนะครับ และก็คิดหาวิธีแก้ไขปัญหา พร้อมกับทำข้อเสนอเชิงนโยบาย หรือข้อเสนอเชิงระบบ ทราบว่างานนี้ มี เด็กรุ่นใหม่เนี่ยรวมตัวกันทั้งหมดเสนอทั้งหมดถึง 150 เรื่อง หรือ 150 นวัตกรรม เพื่อแก้ไขไอ้ตรงนี้ก็เป็นความหวังละ
ขณะที่ศาสตราพิชาญเจิมศักดิ์ปิ่นทองประธานกรรมการนโยบายไทย PBS ก็ได้ระบุนะคะว่าปัจจุบันนี้ไทยเข้าสู่สังคมสูงวัยด้วยโครงสร้างประชากรที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปสัดส่วน 18% แต่สถานการณ์จะทวีความรุนแรงมากขึ้นเมื่อโครงสร้างของประชากรในปี 2579 จะมีผู้สูงอายุมากถึง 30% ในช่วงเวลานั้นคนรุ่นใหม่หรือผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 40 ปีในตอนนั้นจะต้องแบกรับภาระการดูแลผู้สูงอายุในครอบครัวมากกว่า 1 คนค่ะ
จำนวนปริมาณของคนในคนรุ่นใหม่ ที่กำลังเติบโตขึ้นเป็นคนวัยทำงาน มีสัดส่วนน้อยลงด้วย รับภาระมากขึ้นด้วย โอ้คุณคิดว่าสังคมสูงวัยเนี่ย มันไม่ใช่ปัญหาของคนสูงอายุปัจจุบันแล้ว มันเป็นปัญหาของคนหนุ่มสาวคนรุ่นใหม่ที่จะต้องเผชิญในอนาคต ถ้าเราไม่วางระบบรองรับให้ดี
อาจารย์เจิมศักดิ์ยังประเมินด้วยนะคะว่าถ้าหากไทยไม่เร่งสร้างระบบการรองรับผู้ป่วยแบบประคับประคอง อนาคตผู้ป่วยอาจจะล้นโรงพยาบาลค่ะ โดยผู้สูงอายุในเมืองน่าเป็นห่วงมากกว่าต่างจังหวัด เพราะว่าไม่มีชุมชนร่วมดูแลด้วยนะคะ